นี่คือลูกปลาที่เกิดในช่องกรองครับผู้ชม ไม่ได้มีแค่นี้นะผู้ชม ยังไม่บอกแล้วกันว่ามีทั้งหมดกี่ตัว แต่ว่าเกิน 10 ตัวแน่ๆครับ รอลุ้นกันในคลิปนะครับ ก่อนที่จะไปชมลูกปลา ผมอยากขอบคุณผู้ชมที่คอยสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ จนตอนนี้มียอดซับถึง 180,000 คนแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าเกิดคลิปของผมพอจะมีสาระอยู่บ้าง หรือพอจะสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมบ้างแม้เพียงเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็กดซับกดไลค์ให้ด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยก็ดีครับผู้ชม เวลาผมลงคลิปผู้ชมก็จะรู้นะครับ กดฟรีชมฟรีกันเช่นเคยนะครับ อยากลงโฆษณาหรือรีวิวสินค้านะครับ ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ เราไปดูคลิปวันที่ผมจะล้างกรองแล้วเจอเด็กๆกันเลยครับ ผมกำลังล้างกรองครับผู้ชมนั่นไงนั่นไงอีกตัวนึง ผมกำลังล้างกรองนะครับ เนี่ยผมเอาประแจมาแล้วนะครับ เตรียมที่จะล้างกรองบ่อปลาทองกับบ่อปลาโคเมตนะครับ แล้วผมก็เจอน้องหลบไปไหนแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ บ่อนี้นะครับนั่นน่ะยังมีรอยอย่างไรนะผู้ชม ไม่ทันนะนั่นนะผู้ชมเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นนะฮะน้องขาวๆตัวเองขาวๆไปครับน้องจะหลบอยู่ใต้นี้นะแต่เอ๋ <laughs> น้องเกิดแล้ว <laughs> น่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัวครับผู้ชม นี่นะฮะผู้ชมเห็นอะไรไหมครับผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเฮ้ยน้องหายไปแล้ว ฝั่งนู้นมีน้องสีดำว่ายอยู่ครับ แล้วก็มีน้องหลบอยู่ในนี้นะครับ นี่ผู้ชมในนี้ก็มีเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะผมจะล้างกรองอ่ะผู้ชมเนี่ยฮะผมเตรียมประแจไว้แล้วนะ ผมจะมาหมุนเนี่ย ล้างกรองนะครับ น้องน่ารักนะผู้ชม ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 6-7 ตัวอันนี้ยังไม่ได้รื้อวัสดุกรองออกนะครับผู้ชมแต่ว่าบล็อกน้ำไว้แล้วแหละบล็อกน้ำไว้แล้วไม่ให้ต่อกับบ่อเลี้ยงนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้น้องกี่ตัวนะเอ้ยนั่นไงข้างล่างนั้นก็ใช่ครับผู้ชมเห็นไหมฮะน้องว่ายอยู่ดำๆครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผู้ชมว่าจะได้น้องกี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นผมจะเอาวัสดุกรองออกนะครับ พี่เจมมาส่องดูช่วยใกล้ๆพี่เจมมาส่องใกล้ๆลูก เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะยกออกเพราะกลัวน้องติดอยู่ในผ้าอะไรอย่างเงี้ย มีหลายตัว พี่เจมจับกล้องถ่ายพ่อนะครับ เนี่ยผู้ชมเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ดูดีๆน้องจะมาติดอยู่ในนี้ นี่ครับ น้องยังไม่ได้สีนี้ครับน้องยังไม่ได้ลอกคราบนะ นี่ก็ใช่ผู้ชมนี่ก็ใช่ เนี่ย ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ไงนี่ก็ตัวนึง น้องไม่ค่อยดิ้นเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้น้องลงไปในน้ำก่อนนะครับ หาดูอีกทีสิ พ่อใส่น้ำในบ่อนี้ด้วยดีกว่า ในกระมังนี้ด้วยดีกว่า น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำในบ่อเลี้ยงนะครับผู้ชม ไม่มีนะเฮ้ย ใบมะขามตกใจหมด ไม่ใช่ปลาเนาะ ไม่มีนะไม่มีนะ เช็คดูที่ผ้าไม่มีนะ นี่ไง มีด้วย เพิ่มนี่แหละ น้ำในบ่อปลาจะขุ่น <coughs> แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาที่จะมาห่วงเรื่องน้ำขุ่นนะตอนนี้ เดี๋ยวมาดู เฮ้ยเยอะเลยนี่ฝั่งเดียวนะเนี่ย
ว้าว
เห็นปะถ่ายติดปะ
ติดเยอะ
โอ้
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน ผมต้องเอาวัสดุกรองทั้งหมดออกนะครับรวมถึงต้นไม้นี่คือรากของต้นไม้นะครับ ต้นฟิโลนะครับ เอาออกจากกรองช่องสุดท้ายแล้วนะครับรวมถึงปั๊มน้ำ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาน้ำออกจากช่องกรองได้ยังไง โดยที่นี่น้องๆลอยขึ้นมานะครับ เห็นไหมเอ่ย โดยที่ เศษสกปรกออกให้ได้มากที่สุดโดยที่น้องไม่โดนปั๊มดูดออกไปทิ้งนะครับ ที่ผมคิดผมอาจจะเอาเป็นปั๊มน้ำตัวเล็กมา ดูดน้ำออกครับใจเย็นๆ เอาอย่างนั้นแล้วกัน พี่เจไปเอา ปลั๊กพ่วงมาลูก เดี๋ยวผมจะใช้เป็นปั๊มตัวนี้แล้วกันผู้ชม Sobo WP 4550นะครับ50 วัตต์ 3,600 ลิตรนะครับที่เอาตัวนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเนี่ย แผงกั้นค่อนข้างถี่ใช้ได้ผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวกันพลาดนะครับผมจะเอา ตะข่ายฟ้านะครับพาแลนเนี่ยแหละผู้ชม ลองมันไปอีกชั้นหนึ่งนะครับกันน้องๆโดนดูดเข้าไปนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยว ผมทำให้ดูว่าผมทำยังไง ต่อสายยางก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ไปเลยผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใช้ยางนะครับ รวบไว้ รวมๆเนี่ยแค่นี้ก็ น้องก็น่าจะปลอดภัยแล้วครับคงไม่โดนดูดเข้ามา แล้วก็น้ำจากปั๊มนะครับจะผ่านสายยางมานะครับแบบนี้นะ น้ำเนี้ยอย่าทิ้งนะผู้ชม เอาไป รดใส่ผักใส่ต้นไม้นะครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีแบบดีมากๆผู้ชม ขี้ปลาเนี่ย น้ำที่ได้จากบ่อกรองเนี่ยสุดยอดครับผักงามมากๆนะ
A few moments later.
น้ำเริ่มลดลงไปเยอะแล้วผู้ชม อยากให้ฟังอยู่นะครับ เป็นไร
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
เพราะว่าจะได้น้องเพิ่มครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ พี่เจมส์ถอยหลังนิดนึงครับ หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เด็กๆมักจะ เกิดช่วงหน้าฝนนะครับผู้ชมเพราะว่า หรือมีแบบฝนใหม่มาอย่างเงี้ยครับปลาเขาจะไล่ผสมพันธุ์กันนะครับ แล้วก็โอกาสที่เป็นไปได้ที่ ปลาจะเกิด ในบ่อเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับเพราะว่าในบ่อมันไม่มี เขาเรียกว่าสิ่งให้ไข่ยึดเกาะนะครับ โอเคน้ำน่าจะพอได้แล้วนะครับ พูดต่อคราวนี้ คือปลาเขาไล่กันในบ่อครับแล้วก็ไข่ในบ่อนั่นแหละ ไข่โดนน้ำเชื้อผสมในบ่อนั่นแหละแล้วก็ <coughs> โดนดูดเข้าไป ตามสะดือบ่อนะครับแล้วก็ ไข่ที่ผสมน้ำเชื้อแล้วก็เลยมาเกาะอยู่ที่วัสดุกรองของเราครับ แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ตอนนี้ก็ ดูดน้ำในกรองออก ประมาณหนึ่งแล้วนะครับผู้ชม น่าจะพอเดี๋ยวแสงไม่ได้ น่าจะพอ จับได้แล้วครับเดี๋ยว ผมกับพี่เจมส์จะค่อยๆจับกันนะครับด้วยมือนี่แหละผู้ชม นี่นะครับ กรองช่องนี้จะต่อกับกรองช่องนี้ฉะนั้นเนี่ยน้องจะมาอยู่นี่ด้วยนะครับ คาดคะเนด้วยสายตาน่าจะประมาณ10ตัวน่าจะนะ เดี๋ยวผู้ชมมาลุ้นกันอีกทีว่าจะ ได้น้องๆเพิ่มมากี่ตัวนะครับ บ่อนี้จะเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกับพี่เจมส์ขอจับน้องๆใส่กระมังก่อนนะครับ ตั้งต้นตัวตั้งต้นคือตัวนี้ นี่ล่ะนี่ไงตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ จับไปแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปล้ำกับปลาแป๊บหนึ่งผู้ชม
A few moments later.
จับได้แล้วนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราจะมานับไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์ย้ายปลาเลยลูกถนัดข้างไหน อย่างนี้ไหม
ครับผม
เรามานับไปพร้อมๆกันเลย ลุย ทีละตัวนะครับ
ครับผม หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สามสี่เอาทีละตัวลูก
สี่ ครับ ห้า
ห้า 6
6 7
เช้าแล้วเหรอเนี่ยไก่ขันเนี่ย
8
8พ่อเดาไว้ว่า10สงสัยจะเกินว่ะ
9
9
10
เหลือเยอะเปล่า เฮ้ย
11
11เฮ้ยเหลือเยอะเลยอะ
12 13 14 15 16 17 18 19
ไม่นะ ไม่นะ หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ตัวเองบอกว่าอะไรนะตัวเองบอกว่า10ตัวแต่ว่าพอได้19ตัวแล้วเสียใจคือยังไงวะ <laughs> อยากให้ได้สัก20ตัวจังเลย นี่คือหน้าตาของเด็กๆนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายเปลี่ยนมุมถ่ายให้ดู รองเท้าน้องอีคิวทำไมอยู่ตรงนี้วะ แล้วกลับบ้านตัวเองวะ นี่คือ ลูกปลาที่เกิดในบ่อปลาทองนะครับผู้ชมแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาโคเมตครับผู้ชม มั่นใจประมาณ 90% 80 แล้วกันเผื่อหน้าแตก <laughs> มั่นใจประมาณ 80% ว่าน่าจะเป็นลูกปลาโคเมตนะครับ สีก็ ปัจจุบันสีก็เป็นอย่างนี้นะผู้ชมจะมีตัวส้มตัวขาวตัวดำแต่ว่าผมจะบอกว่า สีของน้องๆตอนนี้ เชื่ออะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพอน้องๆโตมาแล้วเดี๋ยวจะมีการลอกคราบนะครับแล้วก็ ตัวที่ดำล้วนก็สามารถเป็นตัวขาวล้วนได้นะครับ ตัวที่ลายๆก็สามารถเป็นตัว ส้มทั้งตัวได้เหมือนกัน <laughs> เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยผู้ชมฉะนั้นเดี๋ยว รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับติดตามดูพัฒนาการของน้องๆ เซตนี้นะครับว่าจะ โตมาแล้ว หน้าตา จะน่ารักขนาดไหนนะครับ ใครจะจองก็จองไว้เลยผู้ชม ผมว่าตัวนี้สวยจัง ผมว่าเดี๋ยวได้แจกอีกแน่ๆนี่มันเพิ่งเริ่มฝนตกเองอะถ้าเกิด ตกบ่อยๆ คงได้อีกเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ขายหรอกผมแจกฟรีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ ขอคัดหน่อยแล้วกันนะครับว่าเอาไปแล้วจะสามารถดูแลได้ไหมนะครับรวมถึงที่บ้านผมไม่มีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรถังออกซิเจนด้วยนะครับดังนั้นผมจะอัดใส่ถุง ส่งต่างจังหวัดไม่ได้นะครับ นี่นะผู้ชมสภาพผมตั้งใจจะล้างกรองไงแล้วกลายเป็นว่า ได้น้องๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไป ล้างกรองต่อนะครับแล้วก็ เคลียร์ สิ่งที่ซาสายอย่างไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวมาคิดกันว่า น้องๆเซตนี้นะครับจะให้ไปอยู่บ่อไหนยังไงนะครับแต่ว่าคือปลาโคเมตก็เหมือนปลาทองผู้ชมต้องมีออกซิเจนนะครับจะใช้เป็นปั๊มออกซิเจนหรือจะใช้เป็นปั๊มน้ำแล้วให้น้ำไหลจากที่สูงตกลงมาเป็นออกซิเจนก็ได้เหมือนกันผมคิดว่าจะทำเป็นประเด็นหลังนี่แหละก็คือเอาปั๊มน้ำจุ่มลงไปนะครับแล้วก็ดูดน้ำมาใส่ถังกรองนอกที่ ทำเองง่ายๆนะครับแล้วก็ให้น้ำตกลงมากระทบเกิดเป็นออกซิเจนนะครับ แล้วก็จะอัปเดตให้ผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับว่า น้องๆมีพัฒนาการถึงไหนแล้วนะครับถ้าผมลืมก็ทวงผมนะผู้ชมทวงได้ครับแต่ว่าก็ถ่ายให้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง <laughs> มีผู้ชมท่านหนึ่งผมเห็นใจผู้ชมท่านนี้มากเลยถ้าผู้ชมท่านนี้บอกว่าให้ผมอัปเดตสัตว์เลี้ยงทั้งบ้านให้ดูหน่อยซึ่ง ผมก็ที่บ้านผมก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรเยอะครับก็มีปลาคาร์ฟปลาทองปลาโคเมตเท่าที่ปลาหางนกยูงปลาม้าลายเท่าที่ผู้ชมได้ชมกันนะเนาะนอกนั้นก็จะมีน้องหมาชื่อว่านะครับน้องจิงโจ้แล้วก็มี น้องหมาของบ้านยายอีก3ตัวนะครับจันเจ้าไซอิ๋วแล้วก็กาฟิล แล้วก็มีตุ๊กแกที่มาอาศัยอยู่ <laughs> นับไหม ตุ๊กแกประมาณ 2-3 ตัว มีแมวจรด้วยครับมีแมวจรมาอาศัยอยู่นะครับแต่ไม่เคยได้จับตัวหรอก ก็มันไม่มีอะไรน่ารีวิวเท่าไหร่ผู้ชม แต่ถ้าอยากดูจริงก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะรีวิวตุ๊กแกให้ดู <laughs> โอเคพี่เจมส์เดี๋ยวเรามาลาผู้ชมเนี่ย
เจมส์ลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวคุณพ่อจอยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อ bye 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 bye
ได้ไปอีกแล้ว
bye bye อีกแล้ว